โอเคนะครับ ผมขอเรื่องนี้เนี่ยไม่เป็นดราม่าแล้วกันเนาะขอให้อย่ามาเป็นดราม่าเกิดขึ้นเลย สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ อาจจะมีคำพูดที่รุนแรง ไม่สุภาพ หรือมีคำหยาบที่ด่าหยาบมากๆ หยาบจนคุณไม่อยากฟัง ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และรวมถึงสำหรับคนกัมพูชาและคนเขมรที่มาทำงานเป็นแรงงานต่างด้าว และรักประเทศไทยอยู่แล้ว ก็ขอให้รักต่อไปนานๆนะครับ โอเค เรามาเข้าประเด็นกันนะครับ คือถ้าถามว่าคนไทยกับกัมพูชาเนี่ยเป็นมิตรกันไหม ก็ตอบกันว่าเป็นมิตรแหละ แต่แค่ 50-50 เนาะนะครับ เพราะว่ามันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบปั่นประสาทคนกัมพูชาคนประเทศกันเองนะครับนะมันคืออะไรนะครับ เขาไปเคลมว่ากางเกงช้างเนี่ยมันเป็นของประเทศเขา ซึ่งความจริงแล้วกางเกงช้างเนี่ยมันมีอยู่ทั่วโลกถูกไหมครับ ในต่างประเทศก็มีประเทศไทยเราก็มีนะครับ คุณจะมาบอกว่ามันเป็นประเทศคุณอ่ะมันไม่ใช่หรอกนะครับ รูปปั้นที่เขาเขียนบนฝาผนังเนี่ยมันเป็นรูปขาเปล่าๆใช่ไหมแล้วเหมือนเขาก๊อปเอารูปกางเกงช้างมาใส่ เห็นไหมคนกัมพูชาเริ่มเป็นคนขี้ก๊อปแล้วนะครับนะผมขอพูดความจริงเลยนะครับ ในทางกลับกัน คุณกลับบอกว่าลุงตู่เป็นของประเทศเขา มันใช่เหรอ มันไม่ใช่ รูปปั้นที่ใส่แว่นน่ะ มันคือคนละคน ไม่ใช่ลุงตู่เนาะไปค้นหาประวัติกันมาหรือยังว่าคือใคร แต่ที่รู้ลุงตู่ไม่ใช่ของประเทศมึง เป็นของประเทศพวกกูตั้งหากนะ และอีกอย่างหนึ่งเท้าย่าโมเนี่ย มันเป็นของประเทศกู ไม่ใช่ของมึง จบไหม มึงจะเคลมทำหาส้นตีนอะไรไม่ทราบ เนาะมึงต้องการอะไรจากประเทศไทย มึงจะบอกว่าอาณาจักรหรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ของที่อยู่ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของมึงหมดเลยเหรอ มึงจะเคลมว่าอ่ะเสื้อนี้ก็เป็นของมึง อันเนี้ยก็เป็นของมึง เนี่ย อันเนี้ยก็เป็นของมึงเหรอ อันนี้ก็เป็นของมึงเหรอ มันไม่ใช่เปล่า ไอ้เหี้ยคนไทยแม่งผลิตกันเองทั้งนั้น ไม่ได้จ้างพวกมึงมา เนาะไม่ได้จ้างพวกมึงมาผลิตด้วย เข้าใจนะ นะครับ นะ ผมก็ขอพูดความจริง งดดราม่านะครับ อย่างที่ผมพูดไปนะว่า ไอ้ก่อนไอ้เมื่อกี้เนี่ย ที่ผมพูดว่าจะมีคนส่วนหนึ่งอ่ะ คนกัมพูชาคนเขมรส่วนหนึ่งอ่ะ มาทำงานที่ไทยและประเทศไทยอยู่แล้ว ผมก็ขออภัยล่วงหน้าแล้วกันนะครับคำพูดที่มันอาจจะดูรุนแรงหรือไม่สุภาพ หรือเป็นคำหยาบที่หยาบคายมากๆ ก็ขออภัยนะครับ โอเค เข้าไปเรียนต่อ คือไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ย มันเหมือนเป็นการประกาศสงครามโลกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั่วโลกเนี่ยกำลังรุมด่าประเทศกัมพูชาอยู่ รวมถึงประเทศเพื่อนเราอีกประเทศหนึ่งคือลาว นะครับ ตอนนี้เหมือนมีบางประเทศกำลังรุมด่าประเทศลาวด้วยเหมือนกัน เพราะว่า คนที่เป็นนักมวยนั่นแหละ ปากมันพาซวยไงนะครับ ไอ้ประธานมวยลาวอ่ะนะครับ ไปหาดูคลิปได้มันมีประเด็นอยู่ นะครับ แล้วมวยไทยอ่ะเขามีเอกลักษณ์แบบเอ๊ะเอ๊ะอย่างเงี้ย แต่คนเขมรอะไร อย่างเงี้ยเหรอ มึงจะบอกว่าโอ้โหประเทศไทยมึงขี้ก๊อปกูว่ะทั้งที่ความจริง มึงก๊อปเข้ามาตั้งหากอย่างประเทศเวียดนามเนี่ย มันจะมีอยู่สะพานมันจะมีสะพานแบบเนี้ย สมมติว่านี่คือสะพานนะแล้วมีรูปมือแบบนี้ใช่ไหมกัมพูชาทำไงรู้ปะอย่างนี้เลย นี่ ให้เห็นเป็นภาพนะไปหาดูได้กัมพูชาอย่างนี้เลย มึงก๊อปเขาว่ามึงไม่มีความคิดอ่ะ มึงใส่แต่ว่าวันวันหนึ่งมึงไม่ทำเหี้ยอะไรมึงจะเอาแต่เคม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 ก๊อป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  อย่างเงี้ยเหรอครับกัมพูชา พวกคุณคิดอะไรอยู่กันแน่ ไอ้รัฐบาลประเทศกัมพูชานายกนั่นแหละเฮงซวยมาก ปากมันพาเฮงซวยด้วย ไอ้เหี้ยคนกัมพูชาแม่งก็ชอบประเทศไทยอยู่แล้วส่วนหนึ่งกลับต้องมารุมด่าประเทศตัวเองอะ คนลาวก็เหมือนกันประธานมวยลาวพาซวยเขายังด่าประเทศตัวเองเลยคนไทยก็ด่าตัวเองได้เหมือนกันด่าคนประเทศเดียวกันได้เหมือนกัน ถูกไหม ครับ นะ ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับนี่คือประเด็นที่มันเกิดขึ้นมานานเนิ่นนานแล้ว นะครับและมันยังไม่จบสิ้นด้วย เดี๋ยวคอยดูนะพอบอกว่าท้าวย่าโมประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นของประเทศกัมพูชาจะดูซิว่าพระเจ้าตากสินเรือรัชกาลที่1 ถึง 10ของประเทศไทยเนี่ยจะเป็นของมึงไหม ถ้ามีเคมอีกหรือปั่นอีกเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปเล่าให้ฟังเป็นประเด็นไปนะครับนี่ประเด็นแบบ ยิบยิบย่อยๆเลย นะครับคือผมมันไม่เข้าใจหรอกว่าคนกัมพูชาหรือคนเขมรเนี่ยเขาทำไปทำไมกัน นะครับ เวลามวยไทยไหว้ครูเนี่ยเขามีเอกลักษณ์แล้วแต่ในทางกลับกันกัมพูชา อย่างเงี้ย มันเสียภาพลักษณ์ประเทศมึงมากเลยรู้ปะ มึงกลับจะทำให้ประเทศไทยมองว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่แย่ลงแย่ลงแย่ลงไม่มีการพัฒนาทั้งที่ประเทศมึงนั่นแหละกำลังแย่ลงแย่ลงเพราะรัฐบาลเฮงซวยนั่นแหละปากมันพาซวยด้วย นะครับ มึงจะบอกว่า พระพุทธศาสนาก็เป็นของมึงอย่างนี้เหรอโอ้โห ตัดทิ้งเลย ทุกคนน่ะนับถือศาสนาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูสี่ศาสนาเนี่ยทุกคนนับถือหมดนะครับอย่างผมเนี่ยนับถือศาสนาพุทธเพราะว่าเราเกิดมาเป็นชาวพุทธบางคนก็เกิดคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดู แต่ละศาสนาเนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรม แตกต่างกันออกไป เอกลักษณ์มันจะไม่เหมือนกันนะครับในทางกลับกันแต่ละประเทศเนี่ย เขาจะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นออกไปในเรื่องของการท่องเที่ยวนู่นนี่นั่น แต่กัมพูชานี่แหละคือตัวก๊อปคือตัวปัญหา นะครับ มึงจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก๊อปมึงมาเหรอมันก็ไม่ใช่ปะ นะครับนะ คือมึงต้องการอะไรกูถามจริง มึงต้องการอะไรจากสังคมกันแน่มึงต้องการอะไรจากประเทศมึง มึงต้องการแบบอ๋อกูอยากให้คนมาเที่ยวประเทศกัมพูชาน่ะกูอยากแบบเคมนี่นั่นโอ้โหตัดประเด็นนี้ทิ้งออกมันไม่ใช่เลยมันอยู่ที่ความคิดทัศนคติมึงด้วยนะครับ ประเทศเนี่ยจะเจริญได้เนี่ยก็ต่อเมื่อมีผู้นำที่ดีไม่ใช่ผู้นำแบบประเทศมึงที่วันวันหนึ่งไม่ทำเหี้ยอะไร เอาแต่ก๊อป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  แล้วมึงบอกว่าท้าวย่าโมเป็นของมึงมันก็ไม่ใช่เปล่า มึงจะบอกว่าพระเจ้าตากสินพระนเรศวรเป็นของมึงมันก็ไม่ใช่ถูกไหม ไอ้สิ่งนี้ก็ไม่ใช่ของมึงมันมีอยู่ทั่วโลกอันเนี้ย นะครับสายชาร์จมันมีอยู่ทั่วโลกแหละโทรศัพท์ก็เป็นของคนทั่วโลกเหมือนกันทั่วประเทศ นะครับ หลายประเทศอะนะครับ ตอนนี้เนี่ย มันมีข่าวลืออยู่ข่าวหนึ่งนะครับว่า ไทยเนี่ยจะแบ่งครึ่งกับเวียดนามซึ่งผมไม่มั่นใจ 1,000,000% เลยว่าจะแบ่งจริงๆหรือเปล่านะครับ ถ้าไปแบ่งก็มันเป็นแค่ข่าวปลอมแต่ถ้าแบ่งโอ้โหเรียบร้อยจบ นะครับผมบอกคำเดียวว่าจบแน่นอนนะครับแต่มันคงไม่แม่นหรอกเพราะว่าอยู่ประเทศไทยประเทศมัน ทางที่ในกัมพูชามึงฟังกูนะถ้ามึงได้เข้ามาดูคลิปกู มึงฟังกูให้ดีนะ มึงอย่าทำอีกเลย นะมันเสียภาพลักษณ์ประเทศมึงมากเลย นะ แล้วก็ซีเกมเนี่ยมันมีคนอยู่คนหนึ่ง บอกว่าถ้าไม่จำใจไม่ต้องมาเอ้าไอ้เหี้ยมันเป็นกีฬาปะ มึงจะไม่ให้มาเหรอไอ้เหี้ยแบบเขาไม่ชิงรางวัลเหมือนมึงไปแบบไปเชียร์เขาว่าไม่ให้มาอย่างเงี้ยเหรอครับ ไอ้เหี้ยมันเป็นของคนทั่วโลกไม่ใช่ของประเทศมึงคนเดียวประเทศมึงเดียวประเทศเดียวมันเป็นของทั่วโลกไปแล้วไอ้ซีเกมเนี่ย แล้วแต่ว่าปีไหนจะเป็นเจ้าภาพ อย่างปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพมั้ง นะครับผมไม่มั่นใจผมไม่รู้ นะครับแต่น่าจะใช่แหละนะครับผมเดา เนาะ คืออยากจะบอกว่า หยุดเถอะนะมึงอยู่เฉยๆเหอะไม่มีใครเขาว่ามึงพิการเลย เนาะ นะครับ อยู่เฉยๆเหอะไม่มีใครเขาด่ามึงถ้ามึงทำตัวดีอะถ้ามึงรักประเทศไทยจริงอะมึงคงไม่มาอยู่ประเทศไทยหรอกถูกไหม นะครับนะก็นี่แหละสิ่งที่อยากจะพูดนะครับอ้ออีกประเด็นหนึ่ง เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนนะครับน่าจะประมาณสัปดาห์ที่แล้วมั้งนะครับ มีชาวจีนอยู่คนหนึ่ง ออกมาด่าประเทศไทยซึ่งผมขอต้านนะครับว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันไม่จริงทั้งหมด ถ้างั้นเนี่ยประเทศไทยทุกวันเนี้ยมันจะมีวัฒนธรรมจีนหรอเช่น การแบบอพยพ มาอยู่ถิ่นฐานที่ประเทศไทยแล้วก็ให้คนไทยเนี่ยสืบสานงานประเพณีเช่นเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงเป็นต้นอย่างเงี้ยก็เป็นของ คนจีนเหมือนกัน โอเคต่อนะครับก็ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนจีนนะครับไอสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเหมือนเป็นการต่อต้านประเทศไทยด้วยซ้ำซึ่งคนจีนที่เขารักประเทศไทยอยู่แล้วเนี่ยเขาชอบเมืองไทยอยู่แล้วเขาก็อยู่สิถูกไหมเพราะว่าวัฒนธรรมเขาอยู่ที่นี่ แต่ประเทศเขาเขามีอย่างเช่นเจ้าพ่อกวนอู เจ้าแม่ทับทิมอย่างเงี้ยก็เป็นของคนจีนคนไทยเราก็สืบสานสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็คือสืบสานต่อจากคนจีนมาถึงคนไทยเชื้อสายจีนด้วย นะครับ ก็จะเป็นการจัดงานประเพณีต่างๆเช่นงานประจำปีงานคล้ายวันเกิดอย่างเงี้ยนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง เนาะนะครับ คือตอนนี้คลิปของผู้ชายคนนี้ดูไปมากกว่า ล้านวิวอะแสนล้านวิวอะนะครับตอนนี้คลิปนี้ก็ได้ลบออกไปแล้ว นะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่า มันมีคนจีนแค่กลุ่มหนึ่งเท่านั้นแหละที่มองว่าประเทศไทยมันแย่แต่มันก็มีกลุ่มหนึ่งที่มองว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีเวลาแบบมาลงที่สนามบินเขาก็บริการให้อย่างดีเขามีการตรวจของว่าเราอะไรเข้ามาแบบผิดกฎหมายหรือเปล่าถ้าเกิดไม่มีเราก็เที่ยวได้ แล้วแต่ว่าจะเที่ยวกี่วัน3วัน7วันอย่างเงี้ย นะครับนะแล้วผมก็ขอโทษสำหรับคนจีนเชื้อสายจีนเนี่ยนะครับที่แบบว่าแบบหรือคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปผมแล้วแบบว่าเฮ้ยมึงพูดทำไมวะ มันผ่านไปแล้วอ่ะคือผมพูดเนี่ยผมจะบอกว่า คือคนจีนอ่ะเขาแบบเป็นสองกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งรักไทยอีกกลุ่มหนึ่งไม่รักเมืองไทย นะครับ แล้วมันเหมือนแบบผู้ชายคนเนี้ยเหมือนมีแบบเขาบอกว่ามีกลุ่มต่อต้านประเทศไทยกับจีนอยู่ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ เขาจะมองประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่แย่เหมือนไอ้กัมพูชาที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย นะครับนะตอนนี้ประเทศกัมพูชาเนี่ยภาพลักษณ์มันดูแย่มากเพราะว่าวันๆเอาแต่ก๊อปนู่นนี่นั่นไปเคลมนู่นนี่นั่นปั่นประสาทคน แบบนี้เขาเรียกว่าเพ้อเจ้อเสพยาแล้วหลอน นะครับ คนจีนที่เขา เป็น คนที่ชอบรักเมืองไทยอยู่แล้วเนี่ย เขาก็มาเที่ยวได้ทุกปีทุกปีไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่หรือสงกรานต์เขายังชอบเลย โอเคก็ นี่ก็เป็นประเด็นที่จะพูดนะครับ ถ้าคำพูดใดที่ผมตกหล่นไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอาจจะพกข้อมูลมาไม่หมดเอาเฉพาะเท่าที่จำได้นะครับถ้าใครมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับประเทศกัมพูชาอีกเนี่ยไอ้ที่มันหาว่าเราขี้ก๊อปนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับนะ มันตั้งหากล่ะที่ก๊อปเราไม่ใช่เราไปก๊อปเขานะครับ อารมณ์เหมือนมึงคัดลอกข้อความมาใส่อ่ะ นั่นแหละคนกัมพูชามันจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ขอโทษด้วยสำหรับคนที่รักประเทศไทยอยู่แล้ว มันก็มีแค่คนกัมพูชากับเขมรส่วนหนึ่งที่รักเมืองไทยอยู่แล้ว ชอบเมืองไทยอยู่แล้วนะครับ ก็ขออภัยในคำพูดที่ไม่สุภาพเนาะนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ ถ้ามีประเด็นอะไรอีก เดี๋ยวผมจะมาพูด หรือมันอาจจะเป็นประเด็นกัมพูชาเหมือนเดิม เดี๋ยวดูซิว่ามันจะเคลมอะไรอีกนะครับ โอเค บ๊ายบาย